ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวมีมซีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมทุกคนจากที่เสียงเรียกร้องมาเยอะนะครับผมว่าให้ผมกลับมาเล่นมีมซีนะครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมก็ได้ไปสมัครรหัสใหม่มาเพื่อจะเล่นมีมซีตั้งแต่เวลที่ 1 ให้ทุกคนดูนะครับผมทุกคนก็ยังไงนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนก็ไปดูกันเลยนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมก็ได้สมัครรหัสใหม่มานะครับผมก็เวล1นะครับทุกคนตอนนี้นะครับแต่ทำไมผมมี gem อยู่ 30,000 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมทุกคน ก็เอาง่ายๆนะครับผมก็เอาอีกรหัส trade มาให้นะครับผมทุกคนเพื่อจะซื้อพวกคูณ2นะครับผมก็คูณ2ที่ผมจะซื้อนะผมก็จะซื้อคูณ2เงินนะครับผม1อันนะครับผมทุกคน แล้วก็คูณ2 EXP นะครับผมทุกคนผมซื้อแค่นี้พอนะครับผมอย่างอื่นนี่นะเดี๋ยวผมไปหาซื้อเอาเองทีหลังนะครับผมทุกคน นะครับอย่างต่อไปที่เราจะมาทำกันสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับผมทุกคนผมแนะนำเลยนะไม่มากดไอ้ Popcat นี้แต่อย่ากดเลยเสียเวลา Popcat เนี่ยนะครับผมให้มากดตัวนี้ดีกว่านะครับผมไอ้ฟอปป้านะครับผมทุกคนเพื่อจะเอาหมัดฟอปป้านะครับผมทุกคนผมขออนุญาตกดแป๊บหนึ่งนะครับผม auto click แป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนผมก็ auto click มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับโอเค double click โอเคนะครับผมทุกคนมาเราก็จะมาเริ่มคลิกกันเลยนะครับผมไปครับผมนี่เห็นไหมยังรู้ว่าคลิกไปครับ100แล้วคนดูถือว่าไวอยู่นะครับผม คลิกไปคลิกไป200แล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมใกล้ถึง 1,000 แล้วนะครับผมทุกคน โอเคทุกคนถึง 1,000 แล้วนะครับผมหยุดใช้ auto click ไปก่อนนะครับผมปิดไปเลยนะครับผมทุกคนโอเคเราก็ได้เงินมา 100,000 นะครับผมทุกคนแล้วเราก็จะได้เป็นหมัดของฟอปป้ามานะครับผม มาดูตรงไหนวะเนี่ยผมก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษเลยนี่ไง นี่นะครับหมัดฟอปป้านะครับผมทุกคนก็กดใช้มาเลยนะครับมันก็เป็นระดับ epic นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมทุกคนนี่เดี๋ยวผมมาทดสอบ skill ให้ดูอะไรวะเนี่ยมันกดพิมพ์เองแหละมันชอบกดพิมพ์เองอะ เอาแล้วผมปิดหน้านี้ไม่ได้เลย bug ไปแล้วคนดูอะไรครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวผม test skill ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปรีเกมแป๊บหนึ่งนะครับผมรับ quest หน่อยโอเคเดี๋ยวลืม ฟึบ อ้าวผมรับ quest รับอะไรไม่ได้เลยคนดู อ๋อรับมันรับแล้วโอเคผมไม่ได้เล่นนานนะครับก็นิดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว โคตรดี สุ่มมาแล้วโคตรดีอะทุกคนดูดิฟาร์มโคตรง่ายอะตีทีเดียวตายเลยคนดู นี่นะ skill หนึ่งก็จะเป็นการปล่อยหัวฟอปป้าออกไปข้างหน้านะครับผมก็ถือว่าระยะไกลเอาเรื่องอยู่นะครับผมทุกคน แล้วก็ skill ที่2นะครับผมเป็น skill X นะครับผมหัว ลิ้นพันหัวฟอปป้านะครับผมจะหล่นลงมาจากฟ้านะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมก็ทำ damage เป็นวงกว้างนะครับผมทุกคนโอเคผมขอรีเกมแป๊บหนึ่งนะครับผมมัน bug เอ้าหาย bug แล้วนี่หว่าผมลืมสังเกตโอเคมาเราก็จะมาฟาร์มกันต่อเลยเอ้ยเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวผมหาซื้ออะไรก่อนหาซื้อพวกฮาคิอะไรก่อนเหมือนว่ามันจะมีฮาคิอยู่บนนี้ใช่ไหม ใช่ อันนี้คือฮาคิอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาก่อนโอ้โหซื้อไม่ได้2 ล้านแป๊บนึงนะครับผมเปลี่ยนภาษาแป๊บ อ้าวผมก็ปรับเป็นภาษาไทยนี่หว่าแล้วทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษวะ อ๋อนี่ไงผมลืมไปมันต้องมาปรับในเกมนะครับผมทุกคนโอเคโอเค มาครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาฟาร์มต่อกันดีกว่านะครับเงินเรายังไม่พอซื้อฮาคิเลยนะครับผมทุกคน โอเคโจมตีไปนะครับผม ก็ใครมีอะไรที่แบบยังไงวะผมลืมซื้อลืมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมทุกคนผมไม่ได้เล่นมาเป็นระยะเวลา 5-6 เดือนได้แล้วมั้งทุกคนนะครับผมก็อาจจะมีการหลงลืมหลงอะไรกันบ้างนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผม โอเคฟาร์มไปไอ้ตรงนู้นเวลเท่าไหร่วะเนี่ย ดูก่อน เวล150อันนี้ล่ะ อันนี้เวล50โอเคฟาร์มให้ถึงเวล50ก่อนละกันเรา โอเคฟาร์มไปครับผมทุกคน เอ้ยดีไง ก็ที่ผมมาเล่นนะครับผมทุกคนผมก็จะพามาสะสมไอ้พวกของต่างๆให้มันครบด้วยนะครับผมทุกคนพวกดาบพวกอะไรนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมก็สอนหาไปครบแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยว เหมือนผมจะลืมอะไรไปบางอย่างทุกคน ถ้าช่องนี้นะ คลิปแรก เล่นแบบอะไรต่างๆก็ต้องแจกโค้ดใช่ไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมมาแจกโค้ดกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนรอผมแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมทุกคนผมก็ได้ไปเอาโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็ผมก็จะแจกประมาณ3โค้ดแล้วกันนะครับแต่ที่ใส่โค้ดอยู่ตรงไหนวะผมก็ลืม อยู่ตรงร้านค้าโอเคไม่ใช่ราคาดิตั้งค่านะครับผมทุกคนโอเคผมก็จะมาแจก3โค้ดนะครับผมทุกคนใครที่อยากได้เยอะกว่า3โค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปที่ว่าผมทำคลิปแจกโค้ดไว้ให้นะครับผมก็สามารถไปดูแล้วก็ใส่กันได้เลยนะครับผมทุกคนเพราะว่าโค้ดมันไม่ได้อัปเดตอะไรเลยเกมก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับผมทุกคนโอเคเรามาใส่โค้ดที่1กันเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับโค้ดที่1นะครับผมใส่ไปได้เลยนะครับผมทุกคน ฟึบนี่นะครับเราก็จะได้เงินอยู่1 ล้านแล้วก็เพชร1,000นะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมไปดูโค้ดที่2กันเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมสำหรับโค้ดที่2นะครับผมก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมโค้ดที่2นะครับผมใส่ไปเลย เอาโค้ดอะไรของคุณไม่ถูกต้องฮะเดี๋ยวผมใส่ผิดเหรอ อ๋อผมรู้แล้วคนดูว่ามันเป็นอะไร ผมลืมกดลบไปทีนึงโอเค เพราะมันเป็นเว้นวรรคอยู่นี่นะครับผมเราก็จะได้เพชรมา500เพชรนะครับผมทุกคนโอเคต้องขออภัยด้วยนะครับผมลืมกดภาพเต็มหน้าจอนะครับผมไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมสำหรับโค้ดต่อไปนะครับผมก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับนี่นะครับผมโค้ดที่3นะครับผมใส่ไปเลย นี่นะเราก็จะได้รับเพชรอีก500เพชรนะครับผมก็ใครที่อยากได้โค้ดเยอะกว่านี้ก็ไป เอาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปแจกโค้ดไว้ให้นะครับผมทุกคนโอเคเราก็ได้เงินมา1 ล้านกว่าอันนั้นใช้2 ล้านใช่ปะเรายังซื้อไม่ได้ แต่เหมือนมันจะมีที่รับ quest คูณ2อยู่นะ ใช่ไหม เหมือนจะใช่หรือเปล่านี่ไงตรงนี้ ใช่ไหมกี่บาทอะ1 ล้านโอเคซื้อเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วไปเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่า โอเค ฟาร์มไปครับผมฟาร์มไป ปึ๊บ นี่โจมตี โอเค ไปครับผมEP นี้นะเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ถึงสัก100เวลแล้วกันนะครับผมทุกคน ไปโจมตีไปนะครับผมก็เดี๋ยวดูกระแสตอบรับก่อนนะครับผมทุกคนถ้าผลตอบรับดีนะครับคนชอบเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ทำนานๆนะครับผมทำหลายๆเวลขึ้นนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผม โอเคโจมตีไป แต่หวังว่าน่าจะมีคนดูอยู่หรือมั้งผมเห็นคนขอให้ผมมาเล่นแบบนี้เยอะอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขาขอเขาจะมาดูผมหรือเปล่านะครับผม โอเค ฟาร์มไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เวล50แล้วนะครับผม51แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนที่ฟาร์มเวลได้แล้วนะครับผมเราก็มาฟาร์มตรงนี้ได้แล้วนะ แต่เหมือนผมจะลืมอัพค่าพลังหรือเปล่ามันมีค่าพลังไออัพอยู่ใช่ไหม อ๋อใช่อ้าวเรียบร้อยดิ โอ้ลืมดู นี่ไงค่าพลัง เราอัพไปเลยแล้วกัน อัพไปเท่าไหร่ดี เดี๋ยวแล้วฟอปป้ามันเป็นอาวุธ อ๋อ ใช่ นี่ไงมันเป็นดาบ ผมก็คิดอยู่ว่ามันคืออะไรมันคือผลปีศาจหรือว่าอะไร โอเคประมาณนี้นะครับผมทุกคนไปฟาร์มกันต่อนะครับผมขออนุญาตเร่ง speed ไปอีกแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะไม่มีอะไรนะระหว่างการฟาร์มนะครับผมทุกคน นะครับไป ฟาร์มไปครับผม โอ้ไม่ตายไว้คนดูทีเดียวอะ โหดอยู่นะ ฟึบ ตัวโจมตี เอาไปกิน โอเค โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ใกล้ เวล100แล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเวล100แล้วนะครับผมก่อนปิดคลิปนะเดี๋ยวผมไป เอาไอ้ หมัดไอ้ป๊อปแคทให้ดูแล้วกันนะครับผมทุกคน โอเคเหลืออีก2เวลนะครับน่าจะ quest นี้น่าจะเสร็จนะครับผมทุกคน น่าจะถึง100นะครับผม ฟึบนี่วิธีการตีนะใช้ skill X แล้วใช้ skill นี้นะครับเลือดมันจะขึ้นหลอดแดงตีทีเดียวก็ตายเลยนะครับผมโอเคเราเวล101แล้วนะครับผมทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามา กดเอาป๊อปแคทให้ดูแล้วกันนะครับผมทุกคนถ้าผมไม่เอาอันนี้มันก็เหมือนแบบผมสะสมอะไรไม่ครบนะทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาเอากันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมไป auto click มาก่อนผมปิด auto click ไปอีกแล้วเมื่อกี้ โอเคครับ auto click ผมก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนโอเคแล้วก็ปรับให้มันเป็น0เลย มา0วิ double click ไปครับผมคลิกไป F6 อ้าวมันไม่เริ่มอ่ะ เดี๋ยว ทำไมไม่เริ่มคลิกอ่ะเอามันก็คลิกอยู่นี่นะ เอ้า ทำไมมันคลิกไม่ได้แล้วหรอ ใช่ไหม ทำไมมันคลิกไม่ขึ้นแล้ววะคนดู หรือว่าผมต้องมือเปล่าวะ อ๋อต้องมือเปล่าผมก็ว่าอยู่ ทำไมคลิกไม่ขึ้นโอ้โห โอเคคลิกไปนะครับผมเหมือนว่ามันต้องคลิกเท่าไหร่วะ10,000หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะน่าจะใช่นะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรา AFK รอจนกว่ามันจะได้แล้วกันนะครับผมทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ครบ10,000แล้วนะครับปิดไปเลยนะครับ auto click นะครับผมทุกคนไปครับผมเดี๋ยวเราไปนี่ต้องไปเกาะนี้นะครับผมนี่นะ ทุกคนมาตรงนี้ก็ได้นะครับผมวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผม ทุกคนมาตรงนี้นะครับผมแล้วทุกคนก็มาข้างหลังเขาเรียกว่าข้างหลังปะ น่าจะเรียกว่าข้างหลังแหละทุกคนก็จะเห็นเกาะนี้นะครับผมมันจะเป็น วงกลมสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับผมเป็นที่ต่อสู้นะครับเราก็ไปได้เลยนะครับผม โอเคครับพอมาถึงแล้วนะครับผมทุกคนก็ทุกคนมาถึงแล้วทุกคนก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมก็จะสอนแบบละเอียดหน่อยนะครับเหมือนผมสอนหาหน่อยนะครับผมเผื่อใครที่แบบเพิ่งเล่นจะได้รู้นะครับผมทุกคนก็อย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนกันนะครับผมก็ทุกคนมาถึงตรงข้างหน้าแล้วนะครับผมให้ทุกคนหันซ้ายมานะครับผมขึ้นไปไม่ใช่ขึ้นไปดิ เดินมาทางนี้นะครับผม พูดติดขัดอะไรก็ต้องขอไปด้วยนะครับผมทุกคน โอเคเราเดินมาทางนี้นะครับก็ขึ้นบันไดขึ้นอะไรมานะครับผมแต่ผมโดดขึ้นมาเลยทุกคนก็จะเจอตัวนี้นะครับผมนี่นะ อะไรเนี่ยอะไรมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะป๊อปแคทอะไรเนี่ยนะครับผมทุกคนก็สามารถกด E เพื่อพูดคุยนะครับผมทุกคนแล้วก็ นี่นะมันก็จะขึ้นว่าเฮ้ยคุณต้องการซื้อป๊อปแคทในราคา 10,000 ป๊อปหรือเปล่า คุณสามารถป๊อปได้โดยการคลิกป๊อปแคทที่เกาะฟอปป้าอะไรเนี่ย นะครับผมทุกคนก็ถ้าเราคลิกครบ 10,000 แล้วนะครับผมก็สามารถกดซื้อมาได้เลยนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมก็เราก็จะได้หมัดป๊อปแคทมาแล้วนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมก็จะมาพามาดู skill กันนะครับผมทุกคนก็สำหรับ skill Z นะครับผมทุกคนก็มันเป็นอะไรวะเดี๋ยวผมดูกัน ฮะผมกดใช้แล้วมันไม่มีอะไรออกมาเลย คืออะไรวะคนดู มันคืออะไรวะผมต้องไปใกล้หรือเปล่า โอ้แล้วตัวเวล1,900ทีเดียวจะส่งผมกลับเกาะแรกเลยไหมเนี่ย อ้าวมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ skill หนึ่งคืออะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคนดูโอเคมาดู skill สองกันเลย skill 2เป็นการปล่อย Bobcat ออกไปข้างหน้า แล้วก็ stun ศัตรูแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมใช้ดูรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอมัน reload ก่อน โอเค มาแล้ว ปึ๊บ นี่นะครับผมทุกคนมันก็จะเป็นการ stun นะครับผมแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคนก็ถ้าคลิปนี้ ลิ้นพันอีกอะถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิวนะครับผมทุกคนผมก็จะมารีบทำ EP 2 ต่อให้เลยนะครับผมทุกคนก็ไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ